สวัสดีค่ะ วันนี้สวนเกษตรนานาพันธ์นะคะ อากาศตอนเช้าเช้าฝนตกลินๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูหอยสาวอายุสองเดือนครึ่งค่ะ หอยสาวที่อายุสองเดือนครึ่งนะคะ ตัวสวยๆเลยค่ะ อัปเดตไซส์ให้ดูณวันนี้เลยนะคะ ว่าขนาดตัวน้องขนาดตัวขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ตัวสวยๆแข็งแรงมากค่ะ หอยสาวเขาเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มาแรงในตอนนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเราก็ยังมีอยู่นะคะ รีบทักเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ หอยสาวอายุสองเดือนครึ่งค่ะ นี่ดูขนาดตัวของน้องเลย ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นำไปเลี้ยงอีกสองเดือนกว่าๆนะคะ เขาก็จะสามารถเป็นแม่พันธุ์ได้ เดี๋ยวให้ดูขนาดไซส์น้องที่เรากำลังแพ็คส่งลูกค้าเลยนะคะ เรามีจัดส่งทุกวันนะคะ เรามีพร้อมจำหน่าย ไม่ต้อง pre-order ค่ะ สั่งมาก็เราก็จัดส่งได้เลย สวยมากค่ะชุดนี้ แข็งแรงน้องแข็งแรงมาก ดูความสมบูรณ์ค่ะ